นายกรัฐมนตรีและคณะได้ออกเดินทางเข้าร่วมการประชุมอาเซมครั้งที่ 10 ที่นครมิลานสาธารณรัฐอิตาลีแล้ว นับเป็นเวทีแรกที่นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมการประชุมระหว่างประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปยังนครมิลาน สาธารณรัฐอิตาลี เพื่อเข้าร่วมการประชุมผู้นำเอเชียยุโรปหรืออาเซมครั้งที่ 10 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 ตุลาคม ซึ่งสหภาพยุโรปในฐานะประธานการประชุม ได้กำหนดหัวข้อหลักของการประชุมครั้งนี้ว่า การเป็นหุ้นส่วนอย่างมีความรับผิดชอบ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนและความมั่นคง การเดินทางไปประชุมครั้งนี้ ถือเป็นเวทีแรกที่นายกรัฐมนตรีเข้าร่วมประชุมระหว่างประเทศ เพื่อพบปะผู้นำต่างชาติ และแนะนำตัวเองกับต่างชาติ เพื่อแสดงวิสัยทัศน์ในประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญ ได้แก่ ความสำคัญของการเพิ่มความเชื่อมโยงระหว่างการภายในภูมิภาค และระหว่างภูมิภาค การสนับสนุนความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจ เน้นการลดอุปสรรคทางการค้าและการลงทุนระหว่างสมาชิกอาเซม บทบาทของไทยในการรับมือกับปัญหา ในการประชุมครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีจะกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมอาเซมเพื่อแสดงจุดยืนและท่าทีของไทยต่อประเด็นที่ท้าทาย เช่นกลุ่ม IS และการแพร่ระบาดของโรคติดต่อร้ายแรง เช่นอีโบลา และการกำหนดทิศทางในอนาคตของอาเซมก็เพื่อยืนยันการมีส่วนร่วมของไทยต่อเวทีความร่วมมือระหว่างประเทศ แม้ว่าไทยจะอยู่ในภาวะเปลี่ยนผ่าน แต่ยังมีความรับผิดชอบ และมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาความท้าทายใหม่ๆร่วมกัน
ประเทศต่างๆ แล้วก็จะทำให้ยื่นคำขอภายใต้สนธิสัญญาความร่วมมือด้านสิทธิบัตร
และจะใช้โอกาสนี้ชี้แจงสถานการณ์ของไทย รวมถึงโรดแมปเพื่อเดินหน้าสู่การเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยต่อนานาชาติ
หรือระบบ PCT ขององค์การทรัพย์สินทางปัญญา ในระยะต่อไปนะครับ
การเดินทางเข้าร่วมประชุมอาเซมครั้งนี้ นายกรัฐมนตรีมีกำหนดการหารือทวิภาคีกับผู้นำหลายประเทศ อาทิ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น จีน กัมพูชา อินเดีย สิงคโปร์ และประธานาธิบดีสาธารณรัฐเช็ก เพื่อกระชับความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างกันในทุกมิติ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน